รายการ Big Destination สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ Big Destination by ลีลาวดีฮอลิเดย์
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเหล่านักเดินทางทั้งหลายเข้าสู่รายการ Big Destination รายการที่จะพาคุณผู้ชมออกเดินทาง เพื่อค้นหาจุดมุ่งหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกันสำหรับสัปดาห์นี้เตรียมพบกับความสนุก และความประทับใจกันอีกเช่นเคย เพราะเรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกลิ่นอายแห่งประวัติศาสตร์ในบรรยากาศสุดคลาสสิกครับฮอลลีวูดแห่งโทโฮคุ เอซาชิ ฟูจิวาระพาร์ค ประเทศญี่ปุ่น เอซาชิ ฟูจิวาระพาร์ค สวนย้อนยุคที่เปิดให้บริการครั้งแรกในปีค.ศ. 1993 โดยเป็นสวนที่มีพื้นที่ประมาณ 200,000 ตารางเมตร มีอาคารจำลองมากกว่า 120 หลัง และถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำซีรีส์และภาพยนตร์พีเรียดมากกว่า 100 เรื่อง จึงทำให้ปัจจุบันที่นี่ได้รับความนิยมจนมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมากถึงประมาณ 300,000 คนต่อปี และคิดเป็นรายได้ถึงประมาณ 6 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
ปลาคาร์ฟเกยตื้นครับ เนี่ยดูสิดูสิดูสิ
โอ้
ดูสิดูสิกินกับมือกินกับมือเลยกินกับมือเลยโอ้กินกับมือ
โหเชื่องมากเลย เชื่องมากเลยไปดีกว่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
<laughs> เชื่องมากอ่ะตัวนี้
อ่ะ
โห
โอ้โหตัวนี้ใจกล้าใจกล้ามือผมนิ้วผม
<laughs> ยังไงเดี๋ยว
เขาให้มานี่
ครับ
แล้วมันเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด แล้วจะก็ไม่จะเข้าใจอะไรไง
นี่ก็
ถ้าเดินมาจะมาอธิบาย
เอาไอ้นี่จิ้มคุณผู้ชม
นั่นเป็นอะไรอะมาจิ้ม
นี่จิ้มภาษาก่อนอยากได้ครับจริงๆผมอธิบายให้นักท่องเที่ยวฟังได้นะฮะแต่ที่นี่เขามีความนี่ไฮเทคมากมาถึงเราก็จิ้มแล้วนี่เขาก็มีภาษาให้จิ้มเราก็จิ้มนี่เลย
ไทย
พอได้เสร็จแล้ว
ก็เลยเป็นภาษาไทยขึ้นมาให้เราเลย
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เขาพิมพ์มาให้ทีนี้
เขาจะมีเครื่องหมายว่ามีเสียงพูด มีลำโพงเสียงลำโพงอะครับ
นี่
คุ้ม ซึเนคิโยะ
อ้าวทำไมเป็นญี่ปุ่นอ่ะ
อาคารหลังนี้เคยเป็นคุ้มที่ฟูจิวาระซึเนคิโยโค ข้าราชการจากรัฐบาลกลางอาศัยอยู่ เมื่อย้ายมาอยู่ที่เอซาชิ
นี
เป็น่คุ้มทั่วๆไปที่ชนชั้นสูงในท้องถิ่นอาศัยอยู่
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมคุณผู้ชมครับหมู่บ้านนี้สร้างเมื่อ31ปีที่แล้วนะฮะสร้างมา30กว่าปีสร้างมาเพื่อถ่ายทอดวัฒนธรรมให้ชาวโลกได้รับรู้ถ่ายทอดในรูปแบบของ
อืม
หนัง ในรูปแบบของซีรีส์
แบบนั้น
เขาทำซีรีส์ขึ้นมาชื่อซีรีส์ว่าโฮมุระทาสึนี
โฮมุระทาสึคือ
่ เป็นซีรีส์เกี่ยวกับ
ซามูไร
ตระกูลหนึ่งที่ปกครองเมืองนี้นะฮะ
นั่นคือตระกูล
ตระกูลฟูจิวาระนี่ปกครองตระกูลนี้นะครับในช่วง ประมาณศตวรรษที่ 11-12 โอ้โหดังมากนะปกครองประมาณ100ปี แล้วที่ต้องเรียนว่าที่นี่คุณผู้ชมดูความสวยงามของนี่ ดูครบเครื่องเลยทีเดียวมีอะไรบ้างมีที่ว่าการมีตรงนี้เป็นเรือน เราเรียกว่าเคียราโนะโกโชตรงนี้นี่เป็นเรือนที่ซามูไรอยู่กันนะครับแล้วก็ มีทางเดินต่ออาคารต่ออาคารเดินหากันได้หมดเลยที่นี่มีอาคารเยอะแยะไปหมดนะครับอาคารตั้งแต่ ซามูไรอยู่นะครับอาคารว่าการศาลากลาง
แล้วท่านเจ้าเมืองท่านอยู่ไหน
ท่านเจ้าเมืองอยู่อีกอาคารหนึ่งอยู่ด้านในนี่ฮะท่านเจ้าเมือง
อ๋อนี่อ๋อนี่ซามูไรอยู่คอยป้องกันไว้คอยป้องกัน
ครับเขาจำลองไว้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองนี้ในยุ
อืม
คตระกูลนี้รุ่งเรืองนะฮะเขาจะมีการจำลองไว้หมดเลย
สำหรับการมาเดินเที่ยวในสวนประวัติศาสตร์จำลองแห่งนี้ต้องเตรียมร่างกายมาให้ดีนะครับ เพราะภายในมีขนาดใหญ่มาก และมีอะไรหลายอย่างให้ได้เที่ยวชม ซึ่งถ้าให้เดินจนทั่วอาจจะต้องใช้เวลาถึง 3 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว
เราสามารถมาเดินดูนะฮะความสวยงามการเป็นหัวเมืองเก่าที่เขาเนรมิตขึ้นมาใหม่เป็น30ปีแล้วก็ได้เรื่องได้ราวครบทุกเรื่องถ่ายรูปสวยทุกมุมคุณผู้ชมครับ
มันเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของประวัติศาสตร์มันเป็นเรื่องที่สนุกอ่ะ
ครับ ครับ
เหมือนเราได้ดูซีรีส์ได้ดูหนังสนุกสนุกนะครับ
อาคารหลังนี้เป็นอาคารที่ถูกสร้างขึ้นโดยจินตนาการถึงคฤหาสน์ของฮิเดฮิดะโค
หุ้ย นี่
ทายาทลำดับที่ 3 ของฟูจิวาระแห่งโอชู
ที่มาจากแห่งโอชู
ผู้ที่ทำให้วัฒนธรรมฮิดาอิซึมิ
ผู้ที่จะทำให้วัฒนธรรมชูชี
มีความรุ่งเรืองที่สุด
มีความรุ่งเรืองที่สุด
มีกิจกรรมเยอะนะครับ มียิงธนูคุณผู้ชม
ยิงธนูขี่ม้ามีไหม
มีลองใส่เสื้อเกราะแบบ
อ๋อ
นักรบ เสื้อเกราะโบราณ
ใส่เฉยๆนะ
ลองใส่นะฮะ
ไม่ไปลองรับลูกธนูนะ
ครับ ไม่รับ
เมื่อกี้พอมียิงธนู
ยิงส่วนหนึ่งยิงเสร็จก็ไป
อ๋อ
เกราะ เอามารวมกันไม่ได้
แบบนี้ได้ไหมครับใส่เสื้อเกราะไปยิงธนูได้ไหมครับ
จินตนาการดี ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อีกครับโอเค
ไม่ได้ครับ แล้วมีแต่งตัวเป็นขุนนางในสมัยก่อนนะ
แต่ว่าขุนนาง
โอ้โห แล้วก็มีงานศิลปะวาดศิลปะวาดรูปในเปลือกหอยอย่างนี้โอ้โห
โอ้โห นี่มาอยู่ได้ทั้งวัน
มาไม่ไกลคุณผู้ชมที่นี่เหมาะสำหรับคนชอบถ่ายรูป คนชอบศิลปะนะฮะมีความชัดเจนในการทำเรื่องแปลทำให้หลายชาติมาเที่ยวโดยที่รับรู้วัฒนธรรมอย่างเต็มเปี่ยมไม่ผิดเพี้ยนนะฮะที่นี่คือเมืองโอชูจังหวัดอิวาเตะนะครับหมู่บ้านโบราณเอซะชิฟุจิวาระคุณผู้ชมครับนี่เลยโบชัวหน้าตาอย่างนี้ที่อยากมาเที่ยวเชิญฮะ นี่คือเมืองเกนเมืองนี้เป็นเมืองที่รุ่งเรืองตั้งแต่สมัยโรมันเลยนะคุณผู้ชมฮะ มาเบลเยียมต้องทำตัวแบบนักท่องเที่ยวท่านนี้นะนี่คืออาหารประจำชาติของเบลเยียมนะ
สัมผัสประเทศจีนในแบบลีลาวดีฮอลิเดย์ เยือนเมืองแห่งอดีตและอนาคตที่ประสานกันอย่างลงตัว ความมหัศจรรย์ของ unseen และมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติไปกับเรา พร้อมคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้เดินทางเที่ยวให้มีความสุขเที่ยวได้ทุกเส้นทาง คิดถึงการท่องเที่ยวที่ดีที่สุดคิดถึงลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
เที่ยวอิตาลีที่สุดแห่งความโรแมนติก ดินแดนแห่งมรดกโลก ธรรมชาติ ศิลปะสุดคลาสสิก สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ พร้อมการดูแลอย่างดีแบบ Exclusive เที่ยวได้อย่างอิสระในสไตล์ที่ต้องการ อิตาลี Private and Easy บินดี พักดี พร้อมบริการแบบส่วนตัว โดย Elite Holiday
Big Destination สนับสนุนโดย Small Group by Holiday Group
True Gigatech Pro Life เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งครบกว่า คุ้มกว่า แรงกว่าทุกกระแส
ขุมทรัพย์หินพันปี เกณฑ์ ประเทศเบลเยียม และสำหรับทริปนี้บินอุ่นใจไปกับการบินไทย ดูแลดีตลอดเส้นทาง ตั้งแต่ขึ้นเครื่องไปจนถึงสถานีปลายทางเลยทีเดียวครับ เกณฑ์เป็นเมืองเก่าแก่ของเบลเยียมที่มีอายุมากกว่า 1,300 ปี เมืองแห่งนี้มีพื้นที่ครอบคลุมประมาณ 156 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่รวมกันมากถึงประมาณ 265,000 คน เคยติดอันดับ 1 ใน 10 เมืองน่าเที่ยวที่สุดแห่งยุโรปจาก Lonely Planet อีกด้วย จึงไม่แปลกใจที่เมืองแห่งนี้จะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมามากถึง 2.3 ล้านคนต่อปี และทำให้มีรายได้มากถึง 450 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
นี่คือเมืองเกน เมืองนี้เป็นเมืองที่รุ่งเรืองตั้งแต่สมัยโรมันเลยนะคุณผู้ชมฮะ อยู่มาเรื่อยๆ รุ่งเรืองเจริญสุดในช่วงยุคกลางนะฮะ เป็นเมืองแห่งการค้าขายนะครับ ถึงแม้จะอยู่กลางแผ่นดินก็ตามไม่ได้อยู่ริมทะเลคุณผู้ชมฮะเข้ามาลึกในแผ่นดินพอสมควรเลยนะฮะ
ทะเล
เป็นแหล่งใหญ่เจริญมาก เหมือนศูนย์การค้าใหญ่ๆ ประจำยุโรปด้านเหนือเลยก็ว่าได้ เจริญถึงขนาดนั้น ผมกำลังคำนวณว่าเราจะเดินไหวไหมก่อน เมืองเก่านี่เดินรอบๆนี้ทักใช้เวลาสักครึ่งวันก็จะเดินรอบ
ถ้าเผื่อว่ากลัวเมื่อยเขาก็มีรถไม่ใช่เหรอ city tour ก็นั่ง
มี
city tour
ใช่ใช่ใช่
ดูบนบกเสร็จก็ไปล่องเรือในน้ำอีกไง
ได้ใช่ใช่
ใช่ไหมก็ river tour อีกไงไปเดินเล่นกันหน่อยดีกว่า
ครับ นั่นไง อันนี้ ไปแล้วคุณผู้ชมเราจะเดินเล่นกันแล้ว
เออ
เดินเที่ยวกันครับเชิญครับ
สำหรับการมาเที่ยวที่เมืองเกณฑ์กิจกรรมแรก ๆ ที่ควรทำให้ได้ นั่นคือการได้มาลองล่องเรือชมบรรยากาศตัวเมืองด้านใน ซึ่งเป็นเขตพื้นที่เมืองเก่านั่นเองครับ
ไปล่องเรือกันดีกว่า
ไปไหนเนี่ย
นี่ไปล่องเรือ
เฮ้ย
ล่องเรือบึดจำบึดจำบึด
เขามีเนี่ยประดาน้ำเหรอ
เฮ้ยโชว์
ที่ประดาน้ำสมัยก่อนนะพี่เอ๋ใช่ใช่
อ๋อใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้ โอ้โหอย่างเท่คุณผู้ชมมาเดี๋ยวไปล่องเรือกัน
ใช่
คุณผู้ชมอยู่บนเรือเรียบร้อยอยู่ท้ายเรือด้วยนะมาถึงเข้าคิวเสร็จแล้วเต็มก็ออกคุณผู้ชมครับประมาณนี้นะฮะไม่ได้มีการจำกัดเป็นคิวอะไรมากมายมามีทั้งหมดประมาณ4บริษัท5บริษัทและท่าเรือนี้ก็มีประมาณ5ท่าอย่างที่เรียนคุณผู้ชมเดินเจอตรงไหนท่าเรือก็เข้าไปต่อคิวจ่ายสตังค์ซื้อตั๋วแล้วก็มานั่งชมวิวได้เลย
พิธีรีตองอะไรมากมาย
นี่คือครึ่งชั่วโมงแห่งความสวยงามท่องอยู่ในเมืองในยุคกลางที่ถูกแช่แข็งไว้นะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนมีการบรรยายภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร
สายน้ำตรงนี้จะลัดเลาะไป รอบๆเมืองชั้นในคุณผู้ชมฮะผ่านชมบ้านเรือนเก่าๆนะฮะสถานที่สำคัญสำคัญที่เขาจะบรรยายบอกนะครับ เราอยู่ในคลองที่อยู่ในเมืองนะครับ ก็แปลว่าคลองนี้จริง ๆ แล้วติดต่อกับแม่น้ำและก็แม่น้ำนี้ออกไปทะเล เพราะนี่คือเมืองที่เป็นท่าเรือเก่ามาก่อนนะฮะนี่นั่งเรือเล่นได้ทั้งวันนะมาเมืองนี้คุณผู้ชมฮะเป็นการเที่ยวแบบไม่ต้องเดินเยอะ
ไม่เบื่อเลยนะนั่งเนี่ยนั่งนี่ไม่เบื่อเลย
ครับ โอ้โห
แรกนึกว่าลงเรืออีกแล้วหรือเบื่อจังเลย
ใช่ไหม
ไม่เบื่อเลย
สะพานอีกแล้วดูโอ้โห
ไม่เบื่อเลยนะท่านผู้ชมอย่าเบื่อเลยมาแล้วมานั่งแล้วมันได้ความสวยงามและทำให้ชีวิตท่านผู้ชมสดชื่น
ครับ
แล้วก็หนุ่มสาวมากขึ้นอีกหลายปีเลย
และแน่นอนว่าเมื่อมาเที่ยวเบลเยียม สิ่งที่ห้ามพลาดอีกอย่าง ก็คือการได้มาชิมของอร่อยประจำชาติของเบลเยียมอย่างวาฟเฟิลนั่นเอง
ฮั่นแน่ ฮั่นแน่คุณผู้ชมทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรทำอะไร
มาซื้
คุณผู้ชม
อวัฟเฟิล
เผลอไม่ได้เลยเผลอไม่ได้
มาซื้อวัฟเฟิลที่อร่อยที่สุดในโลกครับ และเข้าใจดีมากครับ
ครับ
วางไว้ในผมเราต้องการ6ชิ้น แต่ว่าต้องการใหม่ๆเลยได้ไหมได้ ถ้าเรารอได้
โอ้โห
ถ้าเรารอได้เขาก็จะให้ทำให้ใหม่
ฮะ
ๆถ้ารอไม่รีบไปก็แบบอันนี้ก็เพิ่งออกมานะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง เหรอเอาทานได้เลยไหม
อัน ได้ แต่ว่าเอาลองใหม่
เหรอ
ๆ ดีกว่า
เอารอนี้ดีกว่าคุณผู้ชม
ใช่
มาเบลเยียมต้องทำตัวแบบนักท่องเที่ยวท่านนี้นะคือนี่คืออาหารประจำชาติของเบลเยียมนะ
อย่างนี้
นี่คุณผู้ชม
นี่ดูยี่ห้อก่อน ต้องซื้อมายี่ห้อนี้นะ
โอ้ร้อน
ร้อนนี่เพิ่งออกมา
โอ้ร้อน
แล้วดูหน้าตาเขาไม่เหมือนใครมีแหลมแห้ลมมีตุ่มๆอย่างนี้
ร้อน โอ มาแบบร้อนๆรอเขาแป๊บนึงก่อนนะให้เขาแบบกรอบประมาณนึงก่อน
กินอันเดียวเลยได้ไหม
<laughs> มา
โอ้ยร้อน
เห็นไหมล่ะว่าร้อนเนี่ยร้อนจีเลยคุณผู้ชมเนี่ยยังหนึบหนึบโอ้โหหนึบเนี่ยรอให้เขาแข็งก่อน
เห็นไหมเห็นไหมซื้อกันใหญ่เลยซื้อกันใหญ่เลยดีใจจังเลยซื้อกันใหญ่เลยโอ้โหกินใหญ่เลย
นี่ลองดู ขายดี อร่อย
เฮ้ยเฮ้ยมันหนึบหนึบอ่ะ
เค็ม
โอ้โหร้อนยังร้อนอยู่
เค็ม หวานมันหนึบต้องรอเขากรอบหน่อยก่อนแต่รอไม่ไหวแล้วอร่อยไป อร่อยอ่ะ
อร่อยหอมหอม
แล้วนี่ก็มายืนขายเขา <laughs> คนมามุงเต็มเลย
แม่ยืนรอ
ตายแล้ว โหอร่อยอ่ะ ทานเรื่อยๆเลยคุณผู้ชมฮะ
ไม่ต้องใส่อะไรเลยหวานหอมของเขาอะไรก็ไม่รู้ล่ะ เหมือนกับมีคาราเมลมีอะไรอยู่เรียบร้อยไปหมด
นุ่มอร่อยเลย
เรื่องผม
อันนี้ของคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมเลย ผมขอคุณนิรุตแล้วฝากคุณผู้ชมเลยฮะเชิญนะ
และสุดท้ายเราจะพาคุณผู้ชมมาต่อกันที่จัตุรัสเอมิลบาวเปลนจัตุรัสที่มีอาคารลักษณะโดดเด่นตั้งอยู่ใจกลาง ซึ่งเจ้าอาคารหลังนี้มีชื่อว่าสตัดฮาวหรือซิตี้พาวิเลียนนั่นเองครับ
นี่คือ Opera House เหรอ
ตรงนี้เท่มากใช้คำว่า pavilion แล้วกันคุณผู้ชมเป็น pavilion ที่สร้างขึ้นมาด้วยความกล้าหาญมากคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าอาคารเนี้ยอยู่ระหว่างโบสถ์ด้านนู้นนะฮะเซนต์บราโวนะครับกับหอ เนี่ยคุณผู้ชมดูหอนาฬิกาเนี่ยหอระฆังเนี่ยอยู่ระหว่างกันเลยนะคุณผู้ชมนี่เป็นความเก่าที่มีมาหลายร้อยปีแล้วคุณผู้ชมฮะแล้วตรงกลางนี่เพิ่งสร้างในปี 2012 นี่เอง 13 ปีที่ผ่านมา
ใช่
เพิ่งสร้างเป็นฝีมือ การออกแบบของสถาปนิกชาวเบลเยียมคุณผู้ชมครับสองคนนะช่วยกันออกแบบเหตุผลการสร้างเพื่อให้เป็นสถานที่โชว์ผลงานศิลปะ
อ๋อ
ใช้เป็นตลาดนัดก็ได้
อ่า
เล่นดนตรีก็ดีทำอีเวนต์ก็ได้อยู่กลางเมืองตรงนี้ถือว่าเป็นจัตุรัสนะฮะทำให้พื้นที่กว้างตรงนี้มีการโชว์งานศิลปะได้มีการโชว์ดนตรีได้เพราะว่าที่นี่ฝนตกบ่อยมากเลยสร้างหลังคา ให้เกิดตรงนี้คุณผู้ชมเราไปดูใกล้ๆกันไหมว่ายังไง
ใช่ ไปต้องไปสิ
นี่อยู่ระหว่างหอระฆังกับโบสถ์ที่สำคัญมากอยู่ด้านนู้น
โอ้ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะท่านผู้ชมนะมาดูดิ
คุณผู้ชมไปดู กล้ามากกล้าสร้างดู นี่ดูอาคารด้านในเป็นไม้เป็นกระจกเป็นคอนกรีตอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ โอ้โอ้โห
นี่โอ้โหคุณผู้ชมดูสร้างขึ้นมาใหม่
โอ
นะฮะออกแบบมา
้ เขามาตั้งไว้อย่างนี้
มองไกลๆเหมือนโรงนา
นี่ไงเขามีคนไปเล่นแล้วเขามาตั้งไว้อย่างนี้เดี๋ยวใครเดินมามันก็มาเล่น
อ๋อ แล้วก็ทำออกแบบเป็นอะคูสติกมีการเอาลำโพงมาครอบขยายขึ้นไปแล้วส่งเสียงไปรอบอาคารไปหมดเลยอันนี้น่ารักมาก
นี่ไง นี่มีตัวนี้ก็มาตั้งทำเป็นอาร์ตขึ้นมาบังคับให้เสียงออกมา
แล้วมีคุณผู้หญิงมาช่วยร้องเพลงด้วยน่ารักมากคุณผู้ชม น่ารักมากคุณผู้ชมดูเราฟังดนตรีฟรีๆแบบดูเลย
โบสถ์ก็สวย โบสถ์ก็สวยเก่าแก่
ผมไปฟังใกล้ๆได้ไหมอ่ะ
ได้ดิ
ได้ไหม
ถ้าเขาไม่ว่าอะไร
โหเพราะ โอ้ เรามาที่เกาะเกาะหนึ่งนะฮะเป็นมณฑลไหหนานหรือบ้านเราเรียกเขาว่าไหหลำ คุณผู้ชมอีกหนึ่งรายการที่ไม่ควรพลาดเวลามาไหหลำคุณผู้ชมครับ
ที่นี่ทุกอย่างดูเรียบง่าย แต่ยิ่งมองยิ่งมีอะไรให้น่าค้นหา
มานะอย่าลืมเลย
โทโฮคุภูมิภาคที่ผู้คนใช้ชีวิตในจังหวะของตัวเอง อาหารญี่ปุ่นสไตล์โทโฮคุไม่ต้องอธิบาย เพราะรสชาติอธิบายทุกอย่างแล้ว ให้ Image Holiday ออกแบบเส้นทางในแบบกรุ๊ปส่วนตัว เริ่มต้นเพียง 79,900 บาท สนใจติดต่อ 086 688 8081 แล้วคุณจะรักเรา
안녕하세요. 살롱드돌은 K-팝 아이돌들의 다양한 생각을 들어보는 공간입니다.
내가 옛날에 술 취해서 선생님 찾아간 적 있었어.
너 제정신이야?
전 연인하고 영상통화한 시간이 이렇게 있는 거야.
<laughs>
그건 사이코지.
SNS를 해? 나 딴 여자 안 봤어?
저 근데 아까부터 궁금한 게 있었는데 질문이 오늘 몇 개나 준비되어 있었나요?
15,000개.
ซาลอนเดอร์ไอดอลทุกวันศุกร์ 21 นาฬิกาที่ True Excite True Visions ช่อง 118 และ 340 หรือ stream ครบทุกตอนได้ที่ True Visions Now
Now N บันเทิงครบ ฟินจบในแพ็คเดียว สมัครเลย 299 บาทต่อเดือน
Big Destination สนับสนุนโดย Image Holiday
Black and White ร้านที่คุณเอ๋อยากให้ลองมาชิม
ฮาวายแห่งตะวันออก เกาะไหหลำ ประเทศจีน เกาะไหหลำเป็นเกาะที่อยู่คู่กับประวัติศาสตร์จีนมามากกว่า 2,100 ปี มีขนาดพื้นที่กว้างขวางประมาณ 33,900 ตารางกิโลเมตร และมีผู้อยู่อาศัยมากถึงประมาณ 10 ล้านคน ปัจจุบันไหหลำได้ถูกเสนอชื่อให้เป็นเขตมรดกโลกทางธรรมชาติจากยูเนสโกในช่วงปีคริสตศักราช 2022 และเกาะแห่งนี้มีนักท่องเที่ยวหมุนเวียนมากถึงประมาณปีละ 90 ล้านคน และสร้างรายได้มากถึง 28,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว
เรามาที่เกาะเกาะหนึ่งนะฮะเป็นมณฑลที่เล็กที่สุดแต่เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะฮะมณฑลไหหนานหรือบ้านเราเรียกเขาว่าไหหลำ
ที่สุด ประเทศจีน ไหหลำ
เริ่มต้นที่นี่ครับใช้คำว่าอุทยานได้เลยคุณผู้ชมที่นี่เป็นวัดด้วยนะครับรวมความเป็นอุทยานอยู่ที่เดียวกันนะครับเป็นวัดหนานซานนะครับมีขนาดใหญ่ถึงขนาด30ตารางกิโลเมตรทีเดียวนะฮะมีป่าอุดมสมบูรณ์นะครับมีทะเลสีส้วยงามและเป็นเจ้าของมรดกโลกนะครับ
ฮะ โอ เริ่มตั้งแต่องค์แม่กวนอิมนี่เลย
ท่านเป็นของคนทั้งโลกไปแล้วนะฮะนี่เป็นเจ้าแม่กวนอิมที่มีขนาด108
ครับ
เมตรคุณผู้ชมครับ
โอ
ท่านได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปี
้
2022 นี่เองนะครับ
2 ปีที่ผ่านมา
ครับ ไปนมัสการเจ้าแม่กวนอิมกันดีกว่าครับ
เริ่มต้นด้วย ความเป็นสิริมงคลก่อนของทุกท่านนะครับและของพี่เอด้วย
ครับ ครับ
เชิญครับ
เดินตามผู้ใหญ่คุณผู้ชมนี
หมากัดตลอด
่
จากที่คุณผู้ชมได้เห็นภายนอกที่ยิ่งใหญ่อลังการไปแล้ว บอกเลยว่าภายในฐานดอกบัวก็อลังการไม่แพ้กัน แถมยังมีองค์เจ้าแม่กวนอิมหลายปราง หลายรูปแบบให้ได้สักการะบูชาตลอดทาง ไปจนถึงด้านบนที่เป็นไฮไลท์คือจุดกราบเท้าเจ้าแม่กวนอิมเลยทีเดียวครับ
ต้องเรียนว่าประทับใจปลาบปลื้มใจนะครับได้เข้ามานมัสการองค์ เจ้าแม่กวนอิมที่สูงตระหง่านขนาดนี้นะฮะโอ้โหและด้านในนี่มีแต่ความเย็นร่มเย็น ได้ไปกราบที่พระบาทท่านนะฮะ
แวะมา
ถ้ามีโอกาสคุณผู้ชม
ครับ
อยากให้แวะมานมัสการองค์เจ้าแม่กวนอิมนะฮะที่เป็นมรดกโลกไปแล้วนะคุณผู้ชมฮะ
เราได้มากราบแทนทุกๆท่านนะครับแล้วถ้าหากว่าท่านได้มีโอกาสมากราบด้วยตัวเองเพื่อความเป็นสิริมงคล เชื่อในความศรัทธา
ครับ
ทุกสิ่งสำเร็จลงได้ด้วยดี
คุณผู้ชมเราจะชวนคุณผู้ชมไปนั่งเฮลิคอปเตอร์ชมเมืองกันแล้วก็นี่
ชมอ่าวชมอ่าว
ชมอ่าวชมเมืองชมรอบเกาะไหหลำนี่เลยก็ได้
มองไปได้ไกลเลย
หมดเลยคุณผู้ชมฮะนี่คือความทันสมัยของเทคโนโลยีวิศวกรรมอากาศยานของจีนนี่เป็นสัญชาติจีนนะฮะนะครับแล้วก็ทำเพื่อดูแลนักท่องเที่ยวเดี๋ยวเราไป
ครับ
ขึ้นเกตนู้นนะฮะเดี๋ยวจะไปรอตรงนู้นแล้วก็เราจะขึ้นลำตรงกลางนั่นแหละครับเดี๋ยวนั่งชมกันว่าเป็นยังไงไปกันไหม
ครับ ไปครับ
คุณผู้ชมเชิญครับ
สำหรับการมาใช้บริการเฮลิคอปเตอร์เพื่อชมวิวแบบนี้ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน และยังมีระยะทางให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการบินระยะใกล้ ระยะกลาง หรือระยะไกลก็สามารถเลือกได้ตาม budget หรือความสะดวกได้เลยครับ และบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นระยะทางไหน แต่วิวที่ได้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน และตอนนี้ก็ถึงเวลามาปิดท้ายกันที่สวนสาธารณะกลางเมือง ที่บอกเลยว่าพิเศษไม่แพ้กิจกรรมอื่นๆแน่นอน และสวนสาธารณะแห่งนี้จะมีอะไรน่าสนใจรอเราอยู่บ้าง ลองไปฟังจากปากคุณเอและคุณนิรุตพิธีกรของเรากันเลยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมอีกหนึ่งรายการที่ไม่ควรพลาดเวลามาไหหลำคุณผู้ชมครับนี่คือสวนสาธารณะลู่หุยโถนะครับคุณผู้ชมครับลู่หุยโถนี่เป็นสวนสาธารณะกลางเมืองนะและใหญ่โตมากคุณผู้ชมครับมีเขายอดเขาของตัวเองถึง5ยอดทีเดียวคุณผู้ชมข้างในมีการแสดงพันไม้สวยๆงามๆนะครับประดับพันไม้ริมทะเลสวยๆนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของความรักเกิดขึ้นด้านในด้วยโอ้โหน่าสนใจอะไรขนาดนี้เดี๋ยวตามเข้าไปดูคุณผู้ชมครับเชิญครับ
เชิญครับ
ตรงนี้เป็นเวิ้งอ่าวที่สวยมากนะครับพระอาทิตย์กำลัง ค่อยๆลงมาแล้วตรงนี้สะท้อนนะนี่เป็นฝั่งทิศตะวันตกคุณผู้ชมดูดิสวยมากนะฮะแล้วก็มีเรือสำราญนะฮะแล้วก็ด้านนอกนี่เป็นน้ำค่อนข้างลึกนะครับตรงนี้จะมีเรือที่กินน้ำลึกๆจอดด้านนอกเต็มไปหมดเลยนะฮะนี่ครับนิยมขึ้นมาชมวิวกันนะฮะขึ้นมาก็สะดวกมากอย่างเมื่อกี้ที่เรานั่งรถขึ้นมาเลยนะฮะไม่สามารถเอารถส่วนตัวขึ้นมาได้นะครับคุณผู้ชมมันดูวิวบนนี้บางส่วนยังเป็นต้นไม้หนาทึบอยู่เลยนะครับตรงนี้ยังมี เรียกว่าบางส่วนก็ไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะครับแต่ยังอยู่ในส่วน ของสวนทั้งหมดนะครับตรงนี้นะฮะ
ตรงนี้เรียกว่า
ครับ
ป่าทึบป่าดิบชื้นป่าทึบ
ป่าทึบเลยคุณผู้ชม
ไม่มีอะไรแตกต่างกับบ้านเราเลย
เหมือนบ้านเรามากอยู่ระนาบเดียวกันเลยนะฮะสวยงามมากและนี่เราอยู่ที่แผ่นดินฝั่งเกาะไหหลำนะฮะหรือไหหนานนั่นแหละฮะคุณผู้ชม